สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการแอบส่อง
แอบส่องกองถ่าย
กองถ่าย ฟองนะครับ แล้วก็วินนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สตูดิโอไอสตูดิโอลาดพร้าว
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด ครับ
ใช่แล้วครับผมบอกเลยว่าวันนี้น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าข้างใน่
อา
มีถ่ายรีวิวสินค้าครับผมแล้วเรากำลังจะได้เจอกับนายแบบระดับแนวหน้าของเมืองไทยถึง ห้าคนด้วยนะครับเพื่อนๆ
ห้าคน อ่า
อ่าจะแซ่บจะแบบจะเผ็ดแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับผม
อ่าไปเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยคร
มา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 เฮ้ยพี่ตู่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 ไปสัมภาษณ์พี่ตู่กันไปไปไป
ับไป เฮ้ย ไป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  ไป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 
มาครับมาครับมาครับ
พี่ตู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
<sighs> ผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
บอกเลยว่าวันนี้
ได้ครับ
ได้เจอกับพี่ตู่ตัวเป็นๆเลยนะครับ
อืมวันนี้เป็นไงบ้างครับกองถ่าย
ก็รู้สึกดีใจครับได้กลับมาทำงานกับ
อืม
อืม
พี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานเพราะสถานการณ์โควิดเนาะเพิ่ง
อ่า
อ่า
กลับมามีงานกัน
ใช่
อันนี้พี่เป็นนายแบบมากี่ปีแล้วครับเจ็ดแปดปี
เข้าเข้าปีที่สิบแปดแล้วครับ
อ๋อ
เข้าปีที่สิบแปดแล้วฮะ
นานครับนานนะครับพี่ตู่นี้สิบแปดปีแล้ว
นานมาก นะฮะ
นะครับเออเออเออ
ครับผมก็นอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยพี่แบบกิจกรรมยามว่างของพี่เนี่ยชอบทำอะไร
อ่า
ก็ส่วนมากพักหลังเนี่ยคือพอมีน้องมีลูกก็
อ่า
อืม
passion มันเปลี่ยน
ครับ
อืม
คือกิจกรรมก็จากออกกำลังกายแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือพาลูกไป
อ่า
อ๋อ
ไปทำกิจกรรมไปสวนสัตว์ไปดูนู่นดูนี่
ไอ้เต้าไมโครเวฟไอ้เต้า
แต่สิ่ง
เออเต้าสเวฟ
ไมโครเวฟครับ เออน่ารักมากน่ารักมากหนึ่งอยากรู้แบบ trick ในการดูแลตัวเองครับพี่มีประมาณยังไงบ้างครับ
คือหลักๆเลยครับคือการออกกำลังกายเพราะว่า
อืม
พี่เองก็ออกกำลังกายมานานแล้วแหละ
อืม
จะมากหรือจะน้อยแต่คือก็คือไม่ห่าง
อ่า
อืมอืม
ดูแลตัวเองมาตลอดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เลือก
อ่าเขาเรียกว่า
สม่ำเสมอ
เลือกกินอาหารด้วยครับ
สม่ำเสมอ
อ่าเรื่อง
อืม
ใช่ครับ
ของการกินก็สำคัญ
เรื่องการกินสำคัญครับ
มีแนะนำ
อืม
เพราะว่ามันเป็นผลระยะยาว
ไหม
ใช่ใช่
อ่า
ถูกไหม
มีมีมีแนะนำไหมครับแบบการกินอะไรอย่างนี้
เอ่อมีครับมีครับเพราะว่าจะเป็นพวกอาหารเสริมต่างๆจะมีอยู่แล้วเพราะว่าหลักๆนะฮะอาหารหลักก็คือกับข้าวที่เรากินทุกวัน
อ่า
อืม
อืม
อาหารเสริมก็คือส่วนอาหารเสริม
อ่าฮะ
ของพวกเนี้ยมัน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 ขาดกันไม่ได้มันต้องต้องควบคู่กันไปอยู่แล้วครับ
อืม เหมือนว่าเรากินได้ประมาณนี้เราขาดตรงนี้เราก็
อืมอืม
ใช่ต้องเสริมตรงนั้น
ไปใช้อาหารเสริมเอา
อ่
ใช่ครับ
ประมาณนั้นประมาณ
า
ใช่ฮะ
นั้นอ่านี่ก็เป็นทริคของพี่ตู่นะ
อันนี้นมทำป่ะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหคุณนี่นะ
นมทำปะเนี่ย บอกเขาหน่อยเขาเขาสงสัย
เพิ่งทำมาแผลเพิ่งหาย
เออ
แหม
เออเออ
อ่ะ
แต่อ่างนะครับเป็นผู้ชายแบบชอบแต่อ่าง
เออมีคนมีคนแตะอ่างนะครับผมอืม
นะครับผมแล้วพี่ตู่เนี่ยรู้สึกมั่นใจในส่วนไหนของร่างกายตัวเองที่สุดครับที่รู้สึกว่าผมมั่นใจในส่วนนี้ว่าเออดูดีอะไรประมาณเนี้ย
นะครับ อ่า อืม
<laughs> มั่นใจตรงไหนวะอ่ะของพี่หน้าอกแล้วกันนะเออ
ไล่ใช่
หน้าอกอ่
หน้าอกครับเขา
อ่าเรา
า
บอกว่านมพี่ใหญ่
ตอบไปละ
อ่า
<laughs>
อ่าทำหรือเปล่าทำหรือเปล่า
เราหรือเปล่า ใช่ครับหน้าอก
อ่า
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพี่ตู่นะ
หน้าอกหน้าอก ครับ
อ่าก็ใครที่ชอบพี่นะครับอยากติดตามพี่ผลงานพี่เขาอะไรอย่างงี้ก็สามารถติดตามได้
ครับผมเนี่ย
ไอ จี อะไรครับผม
อ่า ไอ จี ครับ ที ยู underscore J I R A T ครับ
อืมข้างล่างนี้เลย
อ่าอย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับผม
นะครับผม
งั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ผมขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พักดีกว่าพักดีกว่าไปหาข้าวกินหน่อย
ไป
วันนี้ก็ถือว่าทำงานมา
มา
ได้ ใช้เวลาอยู่เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฟรีทีวีฟรีทีวีเฮ้ย
พีทีวีเฮ้ย
นี่มันนี่มันใครพี่ชื่ออะไรเร็วเอา
พี่เขาชื่ออะไร
อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> พี่ชื่ออะไรครับ
ครับ โตโต้ครับผม
ปิดเสียงก่อนพี่สัมภาษณ์อยู่เคยออกทีวีปะเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ย
ไป ไปไปไป
เอาเอาทำทำทำ
รู้แล้ว ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
นั่งไหมนั่งไหมหรือไง
เก้าอี้มา
มามามาจัดให้จัดให้อ่ะ
อ่าจับจับ
ที่ยืนเอง
อ่าโอ้โห
มามามานั่งนะพี่นั่งพี่นั่งกลางเลยพี่นั่งกลางเลย
อ่ะพี่พี่ต้องอยู่กลางครับพี่ครับอ่ะพี่ครับพี่ต้องอยู่กลางครับผมโอ้จัดจัดก็
โอเคเอ้ยพี่ชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
อ่า
โต้ครับ
พี่โตโอเค
ครับผม
โอเค
ตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆเราก็อยู่กับพี่โต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
โอ้
อ่ะ
อ่ะ
อยากจะ
อยากถามอะไร
วันนี้เป็นไงบ้างครับผมที่ได้มาถ่าย
ถามเลย อ๋อวันนี้เหรอรู้สึกเหรอความรู้สึกเหรอหรือไง
อ่า ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ก็ตื่นเช้าหน่อยครับเพราะอยู่ไกลอยู่บางนา
อ่
อืม
แต่ก็โอเคนานๆที่ได้มาถ่ายงาน
า ความรู้สึกคือตื่นเช้านะฮะ
เออใช่ตื่นเช้า
โอเค
ขี้เกียจปกติเนี่ยตื่นเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ยแล้วตื่นเช้าหน่อยวันนี้ก็มาใช่ใช่
อืม นี่เดินทางไกล ก็เลยอาจจะเหนื่อยกว่าเพื่อนนิดนึง
เออ
ใช่
นะครับผมแล้วบรรยากาศในกองแบบเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่า
relax ไหมหรือว่ามีความกดดันอะไรหรือเปล่า
ก็ก็ชิวๆนะครับก็
อืม
อืม
ปกติอะเคยถ่ายกับพี่ตูนเคยถ่าย
อ่า
อ่า
ซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยเออวัน
อ่
อ่
นี้กลับมาเจอกันอีกที
า
า
นึงเอ้ยก็รู้สึกเอ้ยดีดีดีใช่ใช่ก็รู้จักกันหมดนะครับก็พวกพี่ตู่พวกอะไรพวกท็อปอะไรเงี้ย
เออมีเพื่อนมีเพื่อนนะ อ่า
ดี
ใช่ครับ
เอ ก็อย่างเงี้ย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับผม
<laughs> อย่างที่บอกนะพี่ๆทุกคนเขาก็เป็นนาย
เออ
ครับ
แบบระดับแนวหน้าเขาก็มี connection รู้จักอะไรกันอยู่แล้วประมาณหนึ่ง
อืม
อือฮึ
นะครับผม
ครับผม
ก็อยากถามอีกครับพี่
ครับ
ดูแลรักษาสุขภาพไง
ดูแลรักษาสุขภาพยังไงอ่ะก็ปกติพี่ก็เข้ายิมครับผมเข้ายิมก็จะ
อ่า
ส่วนใหญ่เนาะถ้ามีแบบร่างกายที่หุ่นที่มัน firm หน่อยก็ต้องเข้ายิมครับผมแล้วก็
อืม
อ่าอาหารก็จะเป็นหลักอ่าถ้าเราทานอาหารที่ดีมีโปรตีนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราให้ได้ดี
อืมอืม อ่า
มากขึ้น
อืม
ใช่ใช่ใช่
สังเกตพี่ๆทุกคนจะพูดเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับเรื่องของการกินเนี่ยสำคัญมากนะครับทั้งเรื่องของโปรตีนแล้วก็เรื่องออกกำลังกายก็เป็นเรื่องสำคัญเสริมให้สัดส่วนของเรามันดูดี
อ่าใช่ ใช่ใช่
ถูกต้อง
มากขึ้นนะครับผมมีมี trick แบบอะไรเล็กๆน้อยๆฝากถึงแบบเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ไหมครับผม
ใช่
ทริคหมายถึงไง
เรื่องของการกินการออกกำลังกายยังไงก็ได้ครับที่อยากแบบแนะนำ
การการกินอ๋อ คือง่ายๆเลยครับถ้าเราอยากมีเอ่อส่วนส่วนที่อยาก firm อะไรเงี้ยเราก็หมั่นเข้าอะครับอาทิตย์ละประมาณอ่าสี่วันก็ได้ถ้าแบบขี้เกียจขี้เกียจก็สามวันต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยแต่สำหรับพี่
อืม อืม อ่าอ่า
อืม
นะก็คือว่าประมาณห้าวันหกวันอย่างเงี้ยพักอยู่
อ่า
พักสองวันบางทีก็พักวันเดียวอะไร
เออ
อ่
เล่นๆครับผม
หุ่นถึงได้แบบแหม
า
ใช่
แน่นขนาดนี้
ครับโอ้แต่นี่ถือว่า
นะครับผม
แย่แย่แย่ลงเยอะนะแต่
อ่
แย่ลง
ก่อนแบบแต่ก่อน
า
firm กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่ขนาดแย่นะครับเพื่อนๆนี่ขนาดแย่แล้วนะครับเออ
ขนาดแย่นะ แย่มากขึ้นอีก อ่า
ใช่
นะ
ก็อยากจะ
ใช่ใช่
ครับผม
บอกว่าออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอต้องออกแบบถูกวิธีด้วย
อ่
ถูกวิธีด้วยใช่ถูก
อ่าถูกวิธี
า
ต้อง
ด้วยถึงจะขึ้นแล้วก็แบบ safe ในเรื่องของ
ใช่
อ่า
สุขภาพร่างกายของ
ก็
ใช
เราด้วย
จะมีเรื่องของความปลอดภัย
่
ใช
อะไรต่างๆเข้า
่
อือฮึใช่
อืม
มานะครับผม
จริงๆถ้าเรามีเทรนเนอร์นะมันก็จะดีมากๆเลย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เวลาวิธีเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไปไป
อืม อ่า
search เองไปอ่าดูใน ยูทูบ เงี้ยเรารู้ว่าเขาเล่นแบบนี้แต่บางทีเราออก
อ่า อ่าผิด
ร่างกายมันไม่ถูก
มันไม่ถูกไม่
ส่วนอะไร
แบบ
ถูกจุด
ก็แล้ว
ใช่
ไม่ถูก
แต่
มันก็ขึ้นไม่ถูกอะไรอย่าง
จุด
อ่า
เงี้ย
อืมมัน
อ่าฮะ
ใช่
ทำให้
อ่าฮะ
ใช่
เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เวลาขึ้น
อ่าถูกต้อง
อ่า
อ่า
ใช่
ก็เพื่อนๆคนไหนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าถามเทรนเนอร์ถ้าไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้พี่อยากอยากรู้ว่าพี่มีส่วนไหนในร่างกายที่รู้สึกว่ามั่นใจที่สุดไหมครับ
ครับ มั่นใจที่สุดเหรอแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นกล้ามหน้าท้องแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่
อ่า
นะ
<laughs> แต่ก็ถือว่าโอโอเคอยู่ใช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 ่
ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ก็ยังได้อยู่อะคำนอนๆเออแต่ก็
เออยังได้อยู่นอนนอน
<laughs> พอได้อยู่
ขอขอ
แค่แค่
พอได้อยู่
ขอชม
เปิดก็ เอา
ขอชมนิดนึงได้ไหมครับ
ต้องลุกหน่อยนะท่านถ้านั่งไม่น่าจะไหว <laughs> ครับผม
โอ้ โห
ประมาณนี้
นี่ขนาดไม่ค่อยมี
ลุกก่อน
คุณพระคุณเจ้า
นะ นี่
ดูอยู่หน้าจอไม่เท่าไหร่นะมาดูใกล้ๆนี่นะครับอื
บอกเลย
ม
แต่ก่อนมัน
เอาเอาเอาซูมซูมซูมนี่
แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันไม่มีเลยพวกนี้แต่เดี๋ยว
อ่
อ่
นี้มาเริ่ม
า
า
เริ่มเริ่มแย่
เริ่มเริ่ม
แต่ว่านี่ขนาดนี่ขนาดแบบว่าห่างหายไปนานใช่ไหม
ร่างกาย ใช่ใช่ใช่
เออ
ยังแต่ยังแบบยัง firm อยู่หูถือว่า
พอพอรู้สึกว่ามีจะมีงานเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เราเราเราก็เริ่ม
ก็
มีกำลังใจในการทำงานจริงๆเลย
เริ่ม
อืม
เออนะครับ
เราต้อง
เออ
ผมเนี่ย
เล่นแล้วเราต้องเล่นแล้วเราช่วยเล่นเอ
โอ้ยผมเล่นอยู่แล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อย
นี่ผมเล่นอยู่แล้วนะครับ
อดีดี
นะครับ
ผมเล่น
ดีครับดี
ผม
เล่นอยู่แค่นี้
เออ
ดีฮะ หน้าท้องนี่เป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานมากๆถ้าเราเล่นแบบถ้าหน้าท้องมันมาส่วนอื่นก็คือเซ็กซี่หมดเลย
อ่า อ่านะครับผมหน้าท้องเป็นส่วนที่เซ็กซี่นะครับพี่โตได้กล่าวไว้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ <laughs>
<laughs> นะฮะเชื่อว่าแฟนๆที่ดูอยู่ตอนนี้อยากติดตามพี่แน่นอนเลยฝากช่อง
ครับ ครับผม
ใช่
ทางพวก ไอ จี หรือว่าช่องช่องทางโซเชียลมีเดียไว้หน่อยได้ไหมครับผม
ได้ได้ครับถ้าเป็น
อ่า
ไอ จี นะก็จะเป็น T O T O แล้วก็ underscore พากร P A K O R N
อ่
อ่านะครับผมขึ้
ครับผม
า
นไว้ด้านล่างนี้นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็น เอ อาร์ Facebook ก็จะ
อืม
น่าจะเหมือนกันมั้งก็ T O T O แล้วก็ภากรรอด
อ่า
อ่าฮะ
คำปิยเศรษฐ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่าประมาณนั้น
ครับผมจะมีให้
า
ประมาณนั้น
ครับผม
เชื่อว่าพลังโซเชียล search หาได้อยู่แล้วไม่ยากนะครับผม
ใช่ ไม่ยากไม่ยากนะครับ
เดี๋ยวประมาณนี้รบกวนเวลาพี่โต้เท่านี้เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวไปอะไรกันต่อ
โอ้ ได้ครับ
ได้เลยก็
นะครับผมครับขอบคุณพี่โต้มาก
ครับผม
คร
ได้ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
ผมครับ
สวัสดีครับ
วิน ของกิน
อ้าว ของกินครับ
ไปดิครับรออะไรไปดิครับ
รออะไรดิ
เริ่มจาก แนะนำก่อนเผื่อคนดูไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็หยิบอย่างเดียว เช้าไม่ได้กินรีบรีบตัวนี้รีบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผมรู้จักไหมอันนี้ครับคือข้าวต้มมัดครับข้าวต้มมัดอ่ะอย่างภาษาใต้นี่เขาเรียกว่าตองห่อเหนียวเหนียวฮอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมเห็นเขาเล่นกันอยู่นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันขนมก็มีหลากหลายนะครับตอนนี้เลี้ยงดีนะครับมีอ่าขนมปังไส้กรอกไส้กรอกนี่ใหญ่มากนะครับไม่รู้ว่าไปขโมยมาจากเซเว่นหรือเปล่าเอามาใส่ก็มี ก็เป็นข้าวที่แบบน่ากินใช่เป็นกะเพราหมูไข่ดาวนะครับผมซึ่งรองอย่างดีไข่ดาวนี่สีโคตรสวยเลยใช่คือไข่เพิ่งออกจากตูดไก่เมื่อเช้า เอามาเดียวนี่เหรอมีติดด้วยเลี้ยงดูอย่างดีนะครับตอนนี้บอกเลยว่าอิ่มท้องกันแน่นอนก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวแอบไปกินกันก่อนแล้วกันไปกินข้าวนะเออเออเออกินข้าวนะ ไปไปกล่องเลยแล้วกัน ไปไปหมดเลยกินหมดเลยคนเดียว
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับพี่ท็อปแล้วนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
สวัสดีครับสวัสดี
บ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมขอถามพี่ท็อปนิดนึงว่าพี่ท็อปเนี่ยดูแลหุ่นยังไงครับผมโหหุ่นพี่เนี่ยดีมากเลยอะ
ครับ อืมก็แรกๆเลยครับผมเราต้องมีวินัยในการออกกำลังกายนะครับ
อืม
อาทิตย์หนึ่งอ่ะอย่างน้อยสี่วันนะครับในการออกกำลังกายสลับกับการพวกแบบอ่าพวกวิ่งแล้วว่ายน้ำครับนอกจาก bodyweight แล้วเราต้อง cardio อย่างอื่นไปด้วยนะครับนอกจากมีหุ่นที่ดีแล้วนะครับข้างในร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วยครับ
อ่า บอกเลยว่าก็เป็นเคล็ดไม่ลับที่หลายๆคนก็คง
อ่า ต้อง
พอจะทราบกันอยู่แล้วแต่แค่ว่าอยู่ที่วินัยใช่ไหมครับอยู่ที่การอุทิศตน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อ่า
อุทิศตนนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ออกกำลังกายเหมือนกันแต่ว่าโหไม่ไหวครับพี่เขาหุ่นดีเกินไป
โอ้โห
นะครับผมบอกเลยว่าอิจฉามากๆไหนลองลองโชว์กล้ามโชว์อะไรนิดนึงได้ไหมฮะ
อ่า ได้เลยครับผม
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชม โอ้โห ไม่ไหวแล้วพี่แสบตา
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ไม่ไหวแล้ว
ผมขอถามนิดนึงดีกว่า ใน body พี่เนี่ยพี่ชอบส่วนไหนสุด
เออเออ
เอ่อ คิดว่าหน้าอกครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาแบบถอดเสื้อมาหรือว่าจะมีมีความมั่นใจในส่วนของหน้าอกมากกว่าเงี้ยครับผม
อืม อ่าส่วนส่วนที่มั่นใจที่สุด
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนอกจากหน้าตาดีแล้วก็ยังมีผลงานที่ดีหุ่นที่ดีอีกนะครับผมยังไงก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ดูอยู่ก็น่าจะอยากติดตามครับผมอยากให้พี่ท็อปเนี่ยช่วยฝาก
ใช่
ไอ จี หรือว่า
อ๋อ
ช่องทางติดต่อไว้หน่อยนะครับผม
ได้เลยครับ ไอ จี Super Top ครับ Super underscore top T O P Z ด้วยครับ
อ่า
โอเค
ก็ขอบคุณพี่มากครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวัน
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
สวัสดี
นี้นะครับ
ผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
เหนื่อยเหมือนกันนะ อะไรเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ครับโอ้จับมาสัมภาษณ์เลยครับ
พี่พี่พี่นั่งเลยนั่งเลย
โอ้โห
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
จะไปจะไปไหนครับเนี่ย โอ้โห
ไปกินกาแฟโอเค
อันนี้
โอ้โห
โอเค
อันนี้พี่ตูนครับผมวันนี้
อ่
ครับ
ดีใจมากๆติดตามตั้งแต่วิ่งใต้ยันเหนือ
า
ไม่ใช่
คนละตูนโทษที
อ่า
คนละตูน
ไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยอยู่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เล่นอย่างนี้ตายดิ
รีบซะด้วย
โอ้โห
ครับผม
อ่า
ขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันครับผม
ได้ได้
วันนี้บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นไงบ้างครับ
อ่าฮะ โอ้ชิลทีมงานแล้วก็นายแบบที่มาร่วมงานด้วยคือรู้จักกันอยู่แล้วเลยทำงานแบบว่า
อืม
relax
อืม
สบายสบายชิลๆฮะเสร็จแล้วเนาะ
อืม เรารู้จัก
แล้วยังโอ้โห
ยัง ตัวนี้รีบนะรีบไปไหนหรือเปล่า
พี่อ่ะ
รีบรีบรีบ
รีบไปไหนหรือเปล่าทำรอบหรือเปล่า
แหม
อ่าโอเค
ก็พี่ๆเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วนะวงการในแบบด้วยกันนะครับผมก็เลยวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ชิลๆไม่ค่อยเกร็ง
รู้จักกันอยู่แล้ว ใช่ อ่าฮะ
อืม
นะครับผมเห็นหุ่นดีอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ผมก็อิจฉาไงผมก็อยากรู้
อ่า อยาก
มีเทคนิคการดูแลตัวเองหรือว่าเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยมีอะไรพอจะแชร์ให้เพื่อนๆที่เขาดูอยู่ได้บ้างไหมครับ
ได้ ไม่บอกได้ไหม
อ้าว
เฮ้ยบอกหน่อยสิ
อ่ะ
โอ้โหเผื่อ
เออ
โอเค
เขาแบบอยากหุ่นดีแบบพี่ไง
อ่าได้ได้ได้ปกติก็เป็นนายแบบเนาะก็เรื่อง
เออ
อืม
การจะตัวเองฟิตเนสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าทำงานเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมก่อนเวลา
ครับ อืม
อ่าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายก่อนเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เอาน้ำออกบ่อยมาก
หมายถึงว่าเหงื่อ
ใช่
โอเค
อ่า
โอเคโอเค
ใช่ใช่ปกติเนี่ย
อ่าโห
ถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบมีถ่ายแบบจะออกกำลังกายห้าถึงหกวันเลย
อืม
อ่า
ค่อนข้างบ่อยมากๆครั้งหนึ่งก็
อืม
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงขึ้น
อืม
ใช่ออกกำลังกายเอ่อพวกแบบ
ไป
เอ่อ weight training เสร็จแล้วก็เป็นพวก cardio
อ่า
อ่า cardio
ใช่นี่คือเรื่องการออกกำลังกายนะครับส่วนเรื่องการทานอาหารเนี่ยปกติก็เป็นคนที่ทานอาหาร clean เป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
ประมาณแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
คือของหวานของทอดของมันเนี่ยกิน
กิน
ไม่กิน
เอาไม่กิน
<laughs>
ก็เชื่อไงก็ไม่รู้ ตั้งใจอ่ะเป็นเวตั้งใจ
ไม่กิน
เออ
ไม่กินไม่กินก็จะเออเขาเรียกว่าควบคุมตลอดเวลาอยู่แล้วเผื่อเวลางาน
เออ โอ้
อืม
มาเราจะได้แบบหุ่นเราค่อนข้างพร้อมในการทำงาน
อ่า อ่า
ใช่ครับผมอ่ะเรื่องโปรตีนอย่างเงี้ยอย่าง
อ่า
อ่า
โปรตีนอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนออกกำลังกายจริงจังนอกจากกินโปรตีนคูณสามของหนักตัว
อ่า
เช่นพี่หนัก
อ่า
ได้ความรู้นะฮะ
ประมาณเจ็ดสิบหนักเจ็ดสิบใช่ไหมก็จะคูณสามก็เป็นสองร้อย
อืม สองร้อยสองร้อย
อันนี้อันนี้คือโปรตีนคำนวณในขณะที่แบบว่าเราออกกำลังกายแบบจริงจังนะแต่
อ่า
อ่า
ถ้าเกิดแบบคน basic ทั่วไปเลยกินโปรตีนได้ประมาณแบบเท่าน้ำหนักตัวมันก็โอเคแล้ว
อ่
ก็โอเคแล้ว
หรือจะคูณสองน้ำหนักตัวก็ได้ก็ก็ดีเลยหรือ
า
อืม
จริงจังก็คูณสามไปเลยแล้วก็จะไม่ค่อย
คูณสามไปเลย
ใช่จะไม่เป็นคนไม่ค่อยดื่มเลยด้วย
ไม่ดื่มเวย์ด้วย
จะดื่ม จะกินแค่สกู๊ปเดียวคือหลังเล่นเท่านั้นเอง
ว้าว โอ้โห
นอกนั้นคืออาหารธรรมชาติเลย
ผมขอถามนิดนึงพี่หุ่นดีขนาดนี้อ่ะ
ได้ อ่าฮะ
พี่ชอบส่วนไหนของพี่มากกว่า
อ่า
ชอบมากที่สุดเลย
อืม
ส่วนที่มั่นใจที่สุดในร่าง่กาย
ใช เอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย้
ยทำอะไรพี่
อันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อมันมันรัด
ใช่ อ่าใช่มันหลวม
อ่ามันรัด
อ่
มันหลวมเอา
อ๋อกูตกใจหมดเลยโอ้โ
าโอเค
เอาเอา
ตายแล้ว
ห
เอาเอาจริงๆก็เกริ่นไว้ก่อนว่าจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยหุ่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่าดีมากเพราะว่าเป็น
อ่า
อ่า
ช่วงที่เรา relax ร่างกายพอดี
อ่า
อ่า
ใช่ก่อนหน้านี้คือเราเล่นหนักมากฮะ
อือฮึ
ก็ ตอนนี้หุ่นก็ถือว่ากลางๆนะแต่
กลางคลี
กลาง
ถ้าเกิด
นคลีน
อยากเห็นหุ่นที่เราดีๆอ่ะติดตามที่อินสตาแกรมได้นะ
อ่
อ่
ขอฝากนิดนึงได้ป่ะขอ
า
า
ฝากนิดนึงได้ป่ะ
ฝากของฝากของ
เออจัดไปเลยครับผมเต็มที่เลย
ได้ C underscore C underscore A underscore R underscore T W N underscore ฮะการ์ตูนฮะลอง search ได้ฮะหุ่นเก่าๆ
โอเค
ใช่แต่ที่ถามว่าที่ชอบส่วนไหนของร่างกายนะ
ส่วนไหน อ่า
อืม
จริงๆชอบชอบส่วนท้องนะ
ส่วนหน้า
อ๋อ
ท้องท้อง
ท้อง
หน้า
ท้องท้อง
นะครับ
ท้องหน้าท้อง
ท้องกระไหล่ท้องกระไหล่เพราะว่าเป็นจุด
หน้าท้องกับหัวไหล่
ใช่เป็นจุดที่เด่นของร่างกายเราฮะ
อืม
อ่า
ใช่ฮะแต่อย่างอย่างแรกคือชอบในส่วนที่แบบ
อ๋อไม่ไม่มันมันจะรัดมันรัดอีกแล้วมันรัดอีกแล้วมันรัดอีกแล้วอ๋อรัดอีกแล้วรัดอีกแล้ว
รัดอีกแล้วรัดเลย ยอกยอกยอก
ใจคอไม่ค่อยดีเลยคุยกับพี่คนนี้
เออใจคอไม่ดีเลยเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวก็เขา
ตายแล้ว พูดพูดอยู่ตาลงไปลงไปตลอด
ตาลงลงอย่างเดียว
เฮ้ย
เลย
เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่ห่วงไม่มีแฟน
เอ้
เอ้ยขายของด้วย
ย
ขายของนิดนึงไม่มีแฟนไม่มีแฟน
อ่าโสดโสดซะแล้วนายโสดซะแล้ว
อ่ายังไงก็ถ้าชอบถ้าว่าติดตามผลงานพี่การ์ตูน
อ่าฮะ
อ่า
เนี่ยก็ติดตามที่ไอจีด้านล่างนี้
ใช่ที่บอก
ได้เลยนะครับผมวันนี้รบกวนเวลาพี่ตูนแค่นี้แล้วกันนะครับ
อ่า
ได้
ผม
อ่า
ได้โอเค
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคร
จริงๆก็รบกวนัเยอะแหละ
บ อ้าว
ยอกยอกโอเคขอบคุณ
โอเค บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย โอเค
โอ้โหพี่กันกำลังเลือกข้าวอยู่พอดีเลย
เฮ้ยพี่กางกำลังเลือกข้าวเลยโอ้โห
วันนี้เราอยู่กับนายแบบคนสุดท้ายแล้วนะครับผมคนที่ห้าแล้ว
อ่า
วางก่อนครับพี่วางก่อนครับเดี๋ยวเมื่อยครับผมเออ
เอามามา เอาเหยียบเหยียบมาข้างหน้าหน่อยครับเหยียบมาข้างหน้าหน่อยครับอ่า
เชิญเชิญนิดนึงครับคุณเชิญนิดนึงครับผมอ่าตอนนี้เราอยู่กับพี่กัน
พี่การอ่
ครับผม
นะครับผมอยากอยากทราบว่าวันนี้มาทำงานบรรยากาศในกองถ่ายเป็นไงบ้างครับ
า
ก็สนุกดี easy ซี่ง่าย
easy easy chill ๆคุ้นเคยกับงานแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
ครับผม
นะครับผม
อ่า
และอันนี้ได้รู้จักพี่ๆข้างในอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเคยเจอกัน
รู้รู้จักอยู่แล้วรู้จักอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
อืม
อ่าก็อย่างที่ผมบอกไปก็เหมือนทุกคนนะครับผมก็เขาก็มี
อ่าฮะ
connection เขาก็ทำงานในในแบบเหมือนกันเขารู้จักกันอยู่แล้วแหละชิลๆเนี่ยผมเนี่ยหุ่นเห็นหุ่นดีๆแบบนี้เนี่ยนะครับผมอยากรู้เทคนิคดูแลตัวเองของพี่นิดนึงได้ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ อ่า
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
อ่ามีมีประมาณไหนบ้างการกินหรือว่าการออกกำลังกายหรือยังไงก็ได้
ส่วนใหญ่ของของผม ส่วนใหญ่ของพี่นะกินมากกว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นทำงานไง
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
ทำงานที่บ้านก็อาทิตย์หนึ่งสามวันเงี้ยส่วนใหญ่จะกินเป็นหลัก
อ่า แล้วมี
อืม
trick การกินเนี่ยก็ต้องเลือกด้วยนะครับผมเรื่องของก็จะมีเรื่องของอาหารคลีนเรื่องของไขมันเรื่องของอะไรเราก็ต้องดูแล
อ่าใช่อาหารเย็นเราก็คีนหน่อยอะไร
อ่า
อ่าเออวิธี
ประมาณ
อ่าวิธีการกิน
การกิน ก็คือตักข้าวเข้าปาก
อ่า
อ่า
วิธีการกินใช้ช้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอานี้ไม่
อ่า
เออ
เอาเป็นตัวอย่าง
วิธีการกินเราก็เลือกเนอกที่แบบอะไรแบบว่าไม่ไม่กินของทอดอย่างเงี้ยอืมแล้วก็แบบ
อืม
อืม
หลีกเลี่ยงพวกน้ำเป๊ปซี่อืม
เรื่องอ่าเรื่องของมันของหวานก็อย่าง
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ที่ทุกคนพอจะรู้แหละ
ใช่ใช่พื้นฐานเลย
นะครับผม
อ่าผมอยากจะสอบถามนิดนึง
ครับ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากกินเวย์เลยแต่แบบอยากกินแบบเป็นพวกแบบกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่พอมีคำแนะนำไหม
อ่า
มันแล้วแต่ทริคของคนอะแต่สำหรับของพี่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
ส่วนของพี่ก็กินสมมุติว่าเราเล่นฟิตเนสเสร็จไม่ได้กินเวย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกินเป็นพวกไก่ปลา
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยไข่
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงพวกทอดเอานำไปทอดเราเป็น
อ่า
อืม
ปลาอย่างไปนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จะเป็นนึ่งเป็น
ใช่
พวกนึ่งต้มอะไรอย่างนี้ก็
ใช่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 
อืม
จะเลี่ยงในเรื่องของไขมันได้
ใช่ครับ
อ่าใช่
นั่นเองประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็
อ่า แล้วก็ขอถามอีกนิดนึง พี่มั่นใจส่วนไหนมากที่สุดของร่างกาย
อ่า
ส่วนของพี่เหรอ
อ่าที่รู้สึก
ใช่
อ่าน่าจะแบบหน้าอกมั้ง
ว่าอ่ามั่นใจกระชับ
อ่า
หน้าอกหน้าอก
หน้าอก
โหหน้าอกอีกแล้วมีแต่คนบอกหน้าอกนะ
นะครับผม อย่างที่เห็นนะครับนำมาเลย
เออ
นำมาเลย
มันแล้วแต่ body คนนะเนาะเพราะ
นำเลย เออ
เออ
บางคนก็แขนใหญ่ อกเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่
อ่าอ่าบางคนบางคนก็มี
อืม
อ่า
ส่วนที่มั่นใจไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่าใช่
ทีนี้ผมผมแอบแอบเห็นนิดนึงพี่หันหันหลังนิดนึงได้ไหมครับหันหลัง
อ๋อ
แหมมีรอยสักผู้ชายมีกล้ามมีรอยสักอะคุณคุณก็
อ่า
เย
แบบเซ็ก้ซี่หรือเปล่าเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเชื่อว่าแฟนๆที่ดูอยู่เนาะ
เย้ อ่า อ่า
ครับผม
น่าจะอยากจะติดตาม
อยากติดติดตาม
ถ้าอยากจะติดตามหรือแฟนๆอยากจะติดตามพี่กันเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าไอจีไอจี
ไอจีเลยครับผมก็กันเลยครับ
อืม
G U N P ครับผม
อ่าข้างล่างนี้นะครับผมเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปนิดนึง
จี ยู เอ็นพี อ่า เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปอืมก็วันนี้ก็ขอบขอบคุณพี่มากๆ
นะครับผม
อ๋อ
เลยนะ
ขอบคุณพี่กัน
ได้เลยครับ
ครับผม
มากๆนะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่กันไปกินข้าวก่อน
ครับ ได้
ได้
ครับ
ครับ
ให้เขาพักผ่อนขอบคุณครับ
ผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ส่วนเราก็ไปตะแลนกันต่อดีกว่า
อ่าไปแต่ละแต่แต่นะครับผมจะดึงดึง
ไป ปามปาดามปามปามปาม
ดึง ดึง อ่าเดี๋ยวเป็นพัดดีกว่า เริ่มยัง เทียนมีห้ามด้วยครับ ห้ามด้วยครับ
อ้าวเอาเหรออ้าวโถ
เล่นเล่นใหญ่เลย
<laughs> เอาละครับผมก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผม ถูกต้องนะครับผม ได้ความรู้เยอะมากๆนะครับ ได้พูดคุยกับพี่นายแบบหลาย ๆ คนให้ความรู้ได้ดีมากๆเลยนะครับผม และเพื่อนๆล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสนุกไหมครับ
อืม
ระหว่างบรรยากาศกองถ่ายนะครับ แล้วก็การพูดคุยกับพี่ๆนายแบบเองนะครับผมถือว่า
อืมอ่า ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามรายการแอบส่องกองถ่าย อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากติดตามพวกเราด้วยทั้งสองคนไอจี
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับผม
นี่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 
ข้างล่างนะครับผม จิ้มจิ้มมั่วเลยนะครับ
เออจิ้มมั่วเลย
เหนื่อยคน edit เอานะครับผม
<laughs> ครับผมก็
เออ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะยังไงก็
ใช่ครับผมแต่อย่าลืมที่สำคัญนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด
อ่า
subscribe นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกระดิ่ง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 ห้ามด้วยครับ
ติ้งเอ้ย
ห้ามด้วย
อ้าวอ้าวโถ
ไปแล้ว ไม่จบสักทีนะครับผม ยังไงวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
<laughs> ครับผม สวัสดีครัับ
บ